ตัวนี้ช่างน้อยเท่าไหร่นะไอดี
ตัวนี้เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยนี่นี่ธรรมดานี่ถ้าไม่ได้ไดสีนะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ ช่างน้อยก็ยังถามอยู่เนาะที่มีหลายคนทักมาถามนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวธรรมดานะครับไม่ได้ไดสีนะครับห้าร้อยส่วนตัวไดสีนี่ก็หนึ่งพันบาทนะครับ สวยๆไปเลยนะครับ นี่ ดูใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับหนึ่งพันบาทนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ แปดร้อย นี่ครับ สนใจก็ทักมาสอบถามแล้วก็หรือไม่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็เอาท่อมาเชื่อมได้เลยนะครับ
ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝันนะครับ วันนี้ก็พามาบุกอู่ช่างน้อยเหมือนเดิมนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังทำ ท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้ก็ ไดสีไทเทเนียมนะครับ เดี๋ยวจะมาสอบถามราคาช่างน้อยนะครับ ตัวนี้นี่เป็นท่อ เขาเรียกท่ออะไรช่างน้อย
ไม่รู้
ไม่รู้ ท่อ ตัวนี้โอ้มีพักด้วยนะครับ พักนี่สองนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ขายเท่าไหร่ช่างน้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างน้อยใส่ใส่ใส่ตัวนี้ให้หน่อย ส่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เจ็ดร้อยใช่ไหมเจ็ดร้อย นี่นะครับ พักสองนิ้วครึ่งนะครับใครอยากได้ตัวนี้ก็ทักมาสอบถาม พี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ให้นะครับ เอาข้างไหนดีข้างนี้ข้างข้างไหนข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเจ็ดร้อยบาท แล้วก็จะเป็น ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ช่างน้อยเท่าไหร่นะ ไอ ดี
ตัวนี้เก้าร้อยบาท
เก้าร้อย ไดสีนะครับตัวตัวธรรมดาห้าร้อย ตัวนี้ห้าร้อยนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ห้าร้อยแล้วก็ ตัวนั้นก็เก้าร้อยนะครับ
เขา มาสดับเลงกลอง
อันนี้ทำอะไรอีกนี่ ไอ ดีป่ะไอ ดี นี่นะครับทำกันสดๆเลยนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามพี่ก็ได้นะครับเก้าร้อยนะครับ แล้วปลายนี่เท่าไหร่นะช่างน้อย แปดร้อย นี่ครับ สนใจก็ทักมาสอบถามแล้วก็หรือไม่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็เอาท่อมาเชื่อมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อเดิมแต่งปลายนะครับ ปลายแต่งนะครับ ใส่กับท่อเดิมเนาะใครอยากได้ก็ จัดได้ครับ ราคาถูกๆนะครับ ราคาเท่าปลากระป๋อง นี่นะครับ มีหลายแบบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของผมนะครับ ที่เอามาแก้ตอนนั้นนะครับ ยังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูวันนี้แหละนะครับ นี่ เดี๋ยวผมออกให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้ เดี๋ยวจะให้ตัวดูตัว นี้บ้างครับ ตัวนี้นี่ธรรมดานี่ถ้าไม่ได้ไดสีนะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ ช่างน้อยก็ยังถามอยู่เนาะที่มีหลายคนทักมาถามนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวธรรมดานะครับไม่ได้ไดสีนะครับห้าร้อยส่วนตัวไดสีนี่ก็หนึ่งพันบาทนะครับ สวยๆไปเลยนะครับ นี่ ดูใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับหนึ่งพันบาทนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวน้อยในตัวนั้นไม่มีบ่อตัวหลบกรองนะ มีไหม ไม่มี ขายขายไปหมดแล้วนะครับ ตัวหลบกรองเท่าไหร่นะพันสาม พันสามครับตัวหลบกรองเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้ให้นะครับ ก็สไตล์นี้แหละครับ แต่ว่ามันเป็นตัวหลบกรองเนาะเดี๋ยวผมเอารูปทิ้งไว้ให้ดูนะครับ ตัวนั้นพันสามแล้ว ตัวนี้ก็เป็นท่อรถไถใหญ่นะครับ พวกยันมาคูโบต้านะครับ ตัวนี้เขาเอาไปใส่กี่แรงนี่
ก็ได้ทุก
ใส่ได้ทุกรุ่น ตัวนี้เท่าไหร่นะแฝดสอง
พันหก
แฝดสองพันพันหกนะครับ นี่ แล้วก็ตัวได้สี นี่นะครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวช่างน้อยออกมาดูหน่อย นี่นะครับ โอ้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้พันเจ็ดร้อยครับ
พันเจ็ดร้อย อ๋อ ก็มีส่งแล้วนะครับ ส่งใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ค่าส่งกี่บาท
หนึ่งร้อย
ค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ ก็รับอยู่หน้าบ้านได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่มี เก็บปลายทางนะครับ ใครอยากได้ก็ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับ ตอนนี้คิวอยู่เยอะไหม
ไม่เท่าไหร่
คิวยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รีบเลยนะครับ ผมใครอยากได้นะครับ คิวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นตัวได้สีก็ต้องรอหน่อยๆนะครับ เพราะว่า ต้องส่งเข้ากรุงเทพนะครับ ไปทำสีนะครับ นี่ มีตัวไหนล่ะที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ตัวเดิม ตัวเดิมไม่ได้ได้สีห้าร้อยตัวหลบกรองก็เท่าไหร่นะเจ็ดร้อยบอกตัวตัวหลบกรองเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งรูปไว้ให้นะครับ นี่ นี่ก็สวยๆเลยครับผม ไอดีตัวนี้ตัวนี้มันกี่นิ้วนะสองนิ้วครึ่งป่ะสองนิ้วครึ่งนะครับผมไอดีตัวนี้ ก็จะได้ประมาณเท่ากับตัวนั้นนะครับ ประมาณนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเนาะชวบนี่ครับผม โอ้ตัวนี้เป็นของ อี ที นะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นปลายของผมนะครับ ที่สั่งไว้นะครับ ตอนนี้ช่างน้อยก็กำลังจะทำให้นะครับนี่จะทำแบบตัวของเดิมตัวเดิมของผมนะครับ ตัวที่ก่อนที่มันจะคว่ำนะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ได้สีนะครับ ความยาวความใหญ่ก็เท่าเดิมนะครับ ตัวนี้ช่างน้อยก็กำลังจะทำองศานะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันนอนอ่ามันนอนนอนกว่าเดิมหน่อยๆนะครับนี่นี่นะครับ ผมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ มีใครจำตัวเก่าของผมได้ไหมครับ ท่อทรงนี้นะครับ ก่อนที่มันจะคว่ำเนาะ ก็ตัวเดียวกันนะครับ ทรงเดียวกันนะครับ เปลี่ยนแค่ได้สีมาใหม่นะครับ เดินท่อใหม่แล้วก็ได้สีมานะครับแล้ว นี่ก็เริ่มเชื่อมแล้วนะครับ เสียดายนะครับไม่ได้เอาท่อตัวเก่ามานะครับไม่งั้นก็ได้เชื่อมใส่ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ที่เหลือก็มาเชื่อมใส่กับ
Turun aja
ท่อเดิมนะครับ
nah anu yo
นี่ใครอยากได้แบบนี้ก็สอบถามได้นะครับ เอาไว้นี่ก่อน โอ้รู้สึกว่าจะยาวจริงๆเลย ตัวนี้สามนิ้วนะครับ
โดยว่าพอ พอกินยาโอ้
นี่ก็ เราสร้างนะครับ มีเบรกหลังนะครับ ตัวนี้กำลังทำนะครับ
เออคือคือ คือคือ แล้ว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 
นี่นะผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับนี่ครับ
อุ้ยจะเป็นจะเป็นสไปเดอร์เอง
Facebook เท่าแก่น้อยจัดให้นะครับ เข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะโทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับผมโทรมาได้นะครับ นี่
ไปไปเลย
ก็บรรยากาศภายในนะครับผม <laughs> ท่อนี่เสียดายนะครับผมไม่มีรถไถใหญ่นะครับถ้ามีรถไถใหญ่นี่จัดแน่นอนนะครับ สวยถูกนะครับ นี่ หรือว่าจะเอาแบบชอบแบบสีเลสแต่ว่าแต่งปลายก็ได้นะครับได้สีเฉพาะปลายก็มีนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนาะ นี่นะครับผม เฉพาะปลายนะครับ นี่ เป็นท่อ สองนิ้วครึ่งนะครับ ใส่กับรถไถใหญ่นะครับนี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ